สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง พบกับดิฉันตรีเนตรเช่นเคยด้วยรายการสุริยันจันทรา ธรรมะสาระและห่วงจุ้ยเชิงวิเคราะห์เพื่อสังคมณสถานีวิทยุแห่งนี้และที่เว็บไซต์ trinet88.com ในวันและเวลาเดียวกันท่านผู้ฟังคะลมหนาวมาเยือนแล้วท่านผู้ฟังดูแลสุขภาพคนในครอบครัวและตัวท่านเองด้วยนะคะ อากาศเปลี่ยนทำให้เป็นหวัดคัดจมูกได้ง่ายท่านผู้ฟังอย่าลืมพกพายาหม่องน้ำตรามังกรทองติดตัวไปด้วยพร้อมลิปแคร์ตราเภสัชกร เพื่อป้องกันริมฝีปากแตกแห้งเป็นขุยทำให้เจ็บปวดได้ และหากน้องๆวัยรุ่นสุภาพสตรีทั้งหลายมีปัญหาระบบเลือดในกายนั้นไม่สมดุลขอแนะนำยาน้ำสตรีเบลโลค่ะ ท่านผู้ฟังคะพรุ่งนี้เป็นวันหยุดสุดสัปดาห์ท่านที่อยู่ในเขตกทมและจังหวัดใกล้เคียงที่ต้องการพักผ่อนกับครอบครัวทานอาหารในบรรยากาศธรรมชาติพื้นเมืองก็ลองแวะไปงานกินปลาทูที่แม่กลองสิคะพรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายมีอะไรมากมายท่านได้สัมผัสในงานนี้ สำหรับวันนี้นะคะรายการสุริยันจันทราเป็นช่วงเวลาของคติธรรมจากละครอิงพระไตรปิฎก ในนามของรายการดิฉันตรีเนตรขออนุโมทนาและขอบคุณคุณอนันต์ฮีสวัสดิ์ตลอดจนญาติธรรมผู้สนับสนุนรายการทุกท่านมาณโอกาสนี้ด้วยค่ะ ท่านผู้ฟังคะ คติธรรมจากละครอิงพระไตรปิฎกกับดิฉันตรีเนตรรายการสุริยันจันทราวันนี้ ที่ดิฉันขออนุญาตนำมาเรียบเรียงใหม่ด้วยภาษาที่เข้าใจง่ายสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้ในการดำเนินชีวิต สอดคล้องกับพฤติกรรมมนุษย์ในปัจจุบันเพื่อประโยชน์สุขแห่งสังคมโดยรวมวันนี้จะเป็นเรื่องนกขมิ้นกับลิงอันธพาล เรื่องราวเป็นอย่างไรขอเรียนเชิญท่านผู้ฟังติดตามรับฟังและอนุโมทนาบุญกันได้ตามอัธยาศัยค่ะ ในอดีตกาลนานมาแล้ว ในคราที่พระพุทธเจ้าเสวยพระชาติเป็นนกขมิ้นหนุ่มตัวหนึ่ง อาศัยอยู่ในป่าใหญ่แห่งเมืองพาราณสี นกขมิ้นหนุ่มตัวนี้มีความเฉลียวฉลาดเหนือนกอื่นใด รู้เรื่องราววิธีการปกป้องตนเองให้รอดพ้นจากภัยธรรมชาติได้เป็นอย่างดี โดยเฉพาะการสร้างรังเป็นบ้านพักของตนเอง นกขมิ้นหนุ่มตัวนี้จะเลือกสร้างรังอย่างแข็งแรงมิดชิดไว้บนต้นไม้สูงใหญ่ ที่มีใบปกคลุมอย่างหนาแน่น จึงทำให้นกขมิ้นตัวนี้ไม่เดือดร้อนวุ่นวายเหมือนนกหรือสัตว์อื่นๆไม่ว่าจะยามที่เป็นฝนตกหนัก ลมพายุพัดมาหรือแสงตะวันที่แผดเผาร้อนแรงในยามเที่ยงวัน นกขมิ้นหนุ่มตัวนี้จึงใช้ชีวิตได้อย่างมีสุขปลอดภัยตลอดมาณป่าใหญ่แห่งนั้น เวลาผ่านไป ผ่านไป จนอยู่มาวันหนึ่ง ได้เกิดพายุฝนฟ้าคะนองตกกระหน่ำอย่างหนักและรุนแรงตลอดวันตลอดคืน ขณะที่นกขมิ้น ได้หลบภัยในรังของตนพลันก็เหลือไปเห็นลิงตัวหนึ่งนั่งตากฝนอยู่ที่ความหนาวสั่นนั่งครวญครางอย่างน่าสงสาร โอ้ย เอ้ยข้า ก็หนาวหนาวเหลือเกิน ฝนบ้าอะไรวะ มั่งตกลงมาจากกับฟ้ารั่ว ไม่ลืมหูลืมตาเลย ไอ้พายุก็กรรโชกแรงถึงเพียงนี้ อย่างกับพิโรธทะเลาะกับใครโอ้ย โอ้ยข้า ก็หนาว หนาว หนาวจะตายอยู่แล้ว เมฆมันก็ดำทะมึนเสียงดังเปรี้ยงปรางไม่ขาดสาย แถมมีไฟแปลบแปลบแสบลูกตาอีกไม่หยุดหย่อนทำไม มันช่างน่ากลัวยิ่งนี้ โอ้ย โอ้ย โอ้ยข้าหนาวเหลือเกิน โอ้ยเฮ้ยไอ้บ้าเอ้ยใครวะ มาทำให้มันเกิดวิกฤตเช่นนี้หยุดสักทีได้ไหมวะ ข้าไม่ไหวแล้วนะเว้ยฝนบ้าเอ้ยกูหนาวจังเลยเว้ย นกขมิ้นเห็นสภาพลิงตัวเปียกโชกหนาวสั่นและโวยวายอยู่เช่นนั้นด้วยความสงสารจึงร้องทักทายออกไปว่า นี่นะท่านลิง เพื่อนผู้ร่วมชะตากรรมในป่านี้ของเราท่านคงหนาวมากสินะ แล้วเหตุใด ท่านจึงต้องมานั่งตากฝนคุดคู้หนาวสั่นและคร่ำครวญโวยวายเยี่ยงนี้ล่ะ ชิงช้า ไอ้เจ้านกขมิ้นหน้าโง่ ข้าจะเป็นอย่างไรอยู่ที่ไหนมันก็เรื่องของข้า ข้าพอใจมีอะไรไหม เจ้าน่ะเหรอ เป็นแค่นกขมิ้นตัวกระจิตริด ยังบังอาจมาสารแหน่เรื่องส่วนตัวของข้าอีกเหรอ จะรู้ไหม พฤติกรรมของเจ้ามนุษย์เขาเรียกว่าก้าวล่วงสิทธิส่วนบุคคลนะเว้ยเฮ้ย แต่พูดภาษาลิงอย่างข้าคือเจ้าน่ะเสือกเรื่องของข้าไงล่ะ เจ้าเนี่ยวอนซะแล้วเจ้าไม่รู้จักฉายาของข้าหรือไง ที่ใครต่อใครสัตว์ทั้งหลายในป่าแห่งนี้ต่างยกย่องข้าและกลัวข้ากันทั้งป่าด้วยฉายาที่บอกไม่ว่าข้าก็คือลิงอันธพาลนะเว้ยเฮ้ย ป่า เปล่าฉันไม่ได้อยากสารแหน่เรื่องส่วนตัวของท่านหรอกนะ ว่าท่านจะดีจะเลวเป็นลิงอันธพาลหรือท่านจะยิ่งใหญ่คับป่าแค่ไหน แต่ฉัน จะสอบถามคุยด้วยก็ด้วยความห่วงท่านต่างหากเล่า ฉันเห็นว่าพายุฝนฟ้าคะนองเยี่ยงนี้ ท่านนั่งอยู่ในสภาพแบบนี้อาจจะเจ็บป่วยได้ก็แค่นั้นเอง ไม่ได้เจตนาจะสารแหน่เรื่องส่วนตัวของท่านหรอกนะ เพราะเรื่องราวของฉันเองก็มีมากมายจนยากจะจำยากจะแก้อยู่แล้วฉันจะไปเอาเรื่องของท่านหรือของชาวบ้านมาใส่หัวให้หนักทำไมกัน ฉันไม่ใช่มนุษย์บางคนที่เขาเป็นหรอกนะ คือฉันน่ะ จะหาเฮามาใส่หัวให้มันทั้งหนักทั้งคันและน่ารำคาญทำไมกัน ชิชะยังมีหน้ามาเถียงข้าอีกเหรอชะ เจ้าก็หนีไม่พ้นพฤติกรรมเดียวกันกับมนุษย์กลุ่มที่ชอบสอดรู้สอดเห็นเรื่องราวของชาวบ้านเหรอวะ การที่ข้ามานั่งตากฝนตากลมอย่างเงี้ย แล้วไงมันเกะกะเหรอมันหนักอะไรของเจ้าเหรอไอ้นกขมิ้นสารแหน่ เปล่า ฉันแค่เพียงจะถามว่าท่านนั้นหนาวมากไหม แล้วทำไมท่านจึงไม่รู้จักสร้างบ้านสร้างรังไว้หลบแดดหลบฝนมั่ง เพราะท่านน่ะโชคดีมีโอกาสมากกว่านกขมิ้นอย่างเราหลายเท่านัก ท่านยังมีทั้งมือและเท้าไม่ต่างจากมนุษย์ทั้งหลายเขาเลยนะฉันซะอีก ไม่มีมือมีแต่เท้า ก็ยังพยายามสร้างรังดุจบ้านไว้หลบภัยได้ แม้จะเป็นรังหรือบ้านหลังน้อยก็ตามฉันถือหลักว่านกน้อยทำรังแต่พอตัวไงล่ะ หากท่านไม่ประมาท ได้มีการสร้างรังสร้างบ้านไว้เตรียมรับภัยเหมือนพวกมนุษย์เขา ท่านจะได้ไม่ต้องมานั่งหนาวตากฝนเสี่ยงอันตรายเยี่ยงนี้ หยุดนะไอ้เจ้านกขมิ้นหน้าโง่จะไม่ต้องมาสอนมาสั่งข้าหน่อยตัวแค่นี้บังอาจมาสอนข้าเจ้ารู้จักข้าน้อยไปซะแล้วลิงอย่างข้าไม่มีใครกล้ามาสอนข้าได้หรอก เพราะในป่านี้ไม่มีใครฉลาดเกินข้า หรือเจ้าจะมาเย้ยหยันข้างั้นเหรอ ไอ้นกขมิ้นเจ้าล้วนหาที่ตายซะแล้ว ช้าก่อน ช้าก่อน ท่านลิงผู้หลงตนฉันเปล่านะ ไม่ได้เย้ยหยันท่านแต่ประการใด เพียงแต่เตือนสติท่านด้วยหวังดีก็แค่นั้น ท่านอาจจะคิดว่าเป็นลิงที่ฉลาดปราดเปรื่องเหนือใครแต่ท่านรู้ไหม ในบางครายามที่เจ้ากรรมนายเวรไล่ล่ามาถึงตัวไม่ว่าผู้นั้นจะเป็นคนหรือสัตว์ใดฉลาดแค่ไหนหากประมาทขาดสติไม่ฟังคำใครก็พลาดได้เช่นกันจะเข้าตำราที่ว่าสี่เท้ายังรู้พลาดนักปราชญ์ยังรู้พลั้งนั่นคือสัตว์สี่เท้าถ้าประมาทดูเหมือนว่าจะมั่นคงในยามเดิน ก็มีโอกาสหกล้มตกหลุมตกบ่อบาดเจ็บหรือตายได้ทั้งที่มีตั้งสี่เท้าดีกว่าสัตว์สองเท้าซะอีก เหมือนมนุษย์ทั้งหลาย ที่มีความรู้มากมายได้ดีกรีสูงๆหากหลงตัวเองโอ้อวดว่าฉลาดไม่มีใครสู้ได้ ไม่ยอมรับฟังคำชี้แนะ หลงตัวเองว่าคนอื่นน่ะโง่กว่า สุดท้ายก็จะหนีไม่พ้นการสูญเสียไม่ตายก็สาหัสล่ะ ฉันน่ะเป็นห่วงท่านต่างหากแล้ว แล้วก็เห็นว่าท่านมีมือมีเท้าครบครันเหมือนมนุษย์ ทำไม ยอมแพ้มนุษย์ล่ะ ท่านฉลาดกว่าไม่ใช่หรือ แล้วใหญ่ไม่สร้างบ้านมาอยู่อาศัยหลบภัยใหญ่โตสวยหรูกว่ามนุษย์เขาละท่าน หุบปากสักทีเนี่ย ข้าจะบอกให้นะ ข้ามีมือมีเท้าอย่างมนุษย์ก็จริงแต่ข้าไม่มีปัญญาแบบมนุษย์เขานะเว้ยเข้าใจไหม ข้ามีปัญญาแบบสมองลิงฉลาดแบบลิงผู้ยิ่งใหญ่ที่มนุษย์ก็สู้ข้าไม่ได้ สมองลิงอย่างข้า ไม่ได้สร้างมาเพื่อไว้ให้สร้างบ้านแบบมนุษย์หน้าโง่นะเว้ย ฮ่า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  ลิงฉลาดอย่างข้าไม่ต้องมาสร้างบ้านคิดหรือทำอะไรเองให้ยุ่งยากให้เหนื่อยไปทำไม ทำอย่างนั้นก็โง่นะเซ่ แค่ใช้ความไวของหูของตาและมือของข้า ฉกฉวยลักหรือก๊อปปี้เข้ามาด้วยปัญญาไวกลยุทธ์ใครดีใครได้ฮ่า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 ไม่ต้องลงทุนให้มันเหนื่อยเพราะปัญญาข้ามีไว้แค่นี้ละวะ โถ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 ท่านลิงผู้ฉลาดปราดเปรื่อง แต่ไร้ปัญญา ยอมรับแล้วใช่ไหมล่ะ ว่าสติปัญญาเจ้านั้นสู้มนุษย์เขาไม่ได้ แล้วยังมีหน้ามาอวดเบ่งข่มผู้อื่นท่านไม่ต่างกับหมาหลงเงาตัวเองเลยนะเนี่ยมองเงาแล้วคิดว่าตัวนั้นใหญ่ซะเหลือเกิน ฉันจะบอกให้นะ ว่าถ้าหากท่านอยากมีสติปัญญาเหมือนมนุษย์เขา ท่านก็เลิกนิสัยขี้ลักขี้ขโมย เลิกการมาคอยเอาเปรียบช่วงชิงที่จะลักสิ่งของของชาวบ้านเข้ามาเป็นสมบัติของตัวอย่างไรอย่างอายสักทีสิ รู้จักละอายและกลัวบาปกรรมทั้งต่อหน้าและลับหลังสมั่ง ท่านนะรู้ตัวหรือเปล่าว่าขาดหิริโอตตัปปะจนเป็นสันดานไร้ระเบียบวินัยลุกหลิกลอกแลกไม่น่าเชื่อถือ เพราะสายตาของท่านนั้น คอยสอดสายจ้องทีเผลอคิดแต่จะลักขโมยคอร์รัปชันสินทรัพย์ของชาวบ้านมาครองตลอดเวลา จนมนุษย์มากมาย นอกจากปากนั้นเขาด่าลิงให้เสียหายทุกสายพันธุ์แล้วว่าขี้ลัก เจ้าเล่ห์ ไม่จริงใจกลับบอกแล้ว รู้ไหมยังมีมนุษย์จำนวนไม่ใช่น้อย ที่เลียนแบบพฤติกรรมของท่านไปโดยไม่รู้ตัว ดังนั้น หากท่านอยากมีสติมีปัญญาเหนือมนุษย์และต้องการเป็นต้นแบบให้มนุษย์เอาอย่าง ท่านก็หันมาประพฤติสิ่งที่ดีงามอย่างน้อยไม่เป็นลักของของใคร ไม่ไปทำร้ายจิกหัวใครเขาให้เจ็บปวด ไม่ไปแย่งของรักของใครเข้ามา ไม่โกหกปลิ้นปล้อนไว้ใจไม่ได้ แล้วก็เลิกหลงตนงมงายไร้สาระเหมือนมนุษย์ผู้หลงผิดบางคน ที่อวดอุตริ มีมิจฉาทิฏฐิคิดว่าตนวิเศษเหนือใคร ช่างน่าสงสารเหลือเกิน ซึ่งก็เหมือนลิงอย่างท่านเดะเลยล่ะ เมื่อลิงได้ฟังดังนี้รู้สึกยอมไม่ได้ โดยรู้สึกเหมือนกับว่าถูกเหยียดหยามจึงลุกขึ้นยืนแล้วรีบกระโดดห้อยโหนตรงไปที่รังของนกขมิ้นผู้ปรารถนาดีตัวนั้นอย่างรวดเร็วพร้อมกับตะโกนออกไปด้วยความโกรธจัดว่าหยุดหยุดหยุดพล่ามเดี๋ยวนี้นะไอ้เจ้านกหน้าโง่เจ้าบังอาจนักหล่นหาตายที่ เจ้าจะต้องตายแน่ๆในวันนี้วันนี้แหละเป็นวันตายของเจ้า ไอ้นกตัวแสบเจ้าหนีไปแล้วเหรอหน่อยปากดีนักนี่นะ นี่นะ นี่นะขยี้รังเจ้าซะสะใจเขาว่ะ ป่านนี้แกจะได้หนาวท่ามกลางสายฝนอย่างข้ามั่งให้มันรู้ไปเลยว่าลิงอย่างข้าหรือจะแพ้นกขมิ้นอย่างเจ้า ด้วยความไม่ประมาทและมีสติของนกขมิ้นพระโพธิสัตว์อาศัยความไวกว่าในบินหนีไปเกาะกิ่งต้นไม้อีกต้นหนึ่งที่อยู่ไกลออกไปและสูงกว่าเดิมก่อนหน้าที่จะลิงไปถึงแค่แป๊บเดียวเอง ฝ่ายลิงอันธพาลขณะนี้ความโกรธและความหลงเข้าครอบงำอย่างเต็มที่ซะแล้วจนยากจะห้ามได้ จึงได้ตรงเข้าไปคว้ารังของนกขมิ้นมาขยี้ทิ้งด้วยความโกรธสุดขีด อนิจจา น่าสงสารนกขมิ้นหนุ่ม แม้จะบินไปได้ทันเวลาโดยไปเกาะกิ่งที่ต้นไม้ใหญ่อีกต้นหนึ่งแล้วก็ตาม ด้วยความเศร้าเสียใจ เสียดายรังของตน จึงไปซุ่มดูการกระทำของลิงเกเรพร้อมกับพูดออกมาเหมือนเตือนตนเองไปพร้อมๆกับเสียงเศร้าปนสะอื้นด้วยความเสียใจออกมาว่า หวิดไปไม่ล่าเรา หากเราประมาทป่านนี้เราคงโดนลิงอันธพาลขยี้เราตายคารังแน่เลยโธ่เอ้ย เสียดายรังของเราจังเลย กว่าเราจะสร้างรังได้แข็งแรงป่านนี้ เราต้องใช้เวลา และความพยายามมิใช่น้อย แต่ต้องมาพังพินาศในพริบตา เพราะลิงอันธพาล ด้วยความหวังดีของเราแท้ๆไม่น่าเลย แต่ครั้งนี้ ก็ทำให้เรารู้ว่าการที่เรา หวังดีกับใคร ด้วยการเข้าไปช่วยเหลือ หรือที่เรียกว่าการให้นั่นแหละ ไม่ว่าจะเป็นการให้คำแนะนำ ให้แนวคิด ให้ความรู้ หรือให้อาหารทรัพย์สินเงินทองใดๆกับใครก็ตาม ผู้ที่ไม่เห็นคุณค่า หรือไม่ได้ร้องขอ แต่เราดันไปให้ไปชี้แนะให้เขาเอง เหมือนเจ้าลิงอันธพาลตัวนี้ มันไม่เห็นคุณค่าเลยก็เสียเวลาไปเปล่าๆ มีหนำซ้ำมันยังคิดทำร้ายเราอีก ไม่ต่างกับคำกล่าวที่ว่าการไปสอนคนชั่ว หรือโจรในสันดาน ให้เป็นคนดีนั้นมันยากยิ่งนัก และมันก็จะกลับกลายเป็นนำภัยก็มาสู่ตัว แม้แต่การคบคนพาลคนชั่วถ้าไม่ระวังตัวเราก็มีสิทธิ์ชั่วตามไปอย่างได้ไม่ยากเลย เหมือนที่โบราณเขาก็บอกกันว่า ถ้าเอาผ้าขาวบริสุทธิ์สะอาด ไปแช่ในน้ำโคลนตมหรือน้ำดำ ในที่สุด ผ้าขาวมันก็จะเปื้อนไปด้วย เหมือนเรา เหตุการณ์ครั้งนี้เราหวังดีกับเจ้าลิงมัน หวังช่วยมัน มันกลับทำร้ายเราต้องสูญเสียรังต้องเป็นนกขมิ้นพเนจร ตอนนี้กว่าจะสร้างรังเสร็จ เราต้องกลายเป็นนกขมิ้นเหลืองอ่อน ค่ำไหนนอนนั่น แล้วพายุฝนฟ้าอย่างนี้ กว่าจะไปเอาหญ้าแห้งใบไม้มา ทำรังได้ มันไม่ใช่ง่ายๆนี่เป็นเพราะเรา คิดผิดเองไปสอนคนโดยไม่เลือกที่ มันไม่ต้องการให้เราช่วยมันไปเราไปช่วยมัน ดีละ ต่อไปนี้ เราจะได้นำไปบอกลูกหลานนกและเพื่อนนกของเรา ให้รู้ว่า นัตถิพาเล สหายตา อย่าหวังความเป็นมิตรในหมู่คนชั่ว ทางที่ดี ไม่ควรคบค้าสมาคมกับคนชั่วจะเป็นดีที่สุด เรายอมเป็นคนแปลก หรือเป็นนกที่แปลกแตกฝูงไม่ร่วมสังฆกรรมกับคนชั่วจะดีกว่า ถ้ารอบตัวเรามันเป็นคนชั่วลิงชั่วสัตว์ชั่ว เรามันไม่คบเราเพราะเราไม่ชั่วตามมัน เราขอเป็นนกขมิ้นที่แปลกแตกต่างจากมันยังจะดีกว่า เราก็มีความสุขแบบเราอย่างพอเพียง เราจะได้ไม่ต้องสูญเสียรังแบบนี้ และที่สำคัญถ้าเราไปเกลือกลัวกับคนชั่วแม้เราไม่ชั่วตามมัน ก็จะถูกคนอื่นมองว่าเราชั่วตามไปด้วย เหมือนปลาเน่าตัวเดียว อยู่ในถังในเข่งมันก็เหม็นกันไปทั้งหมด นั่นคือคนชั่วนำความเดือดร้อน หรือลิงชั่วนำความเดือดร้อนมาให้กับเรานั่นเอง เหมือนกันพุทธศาสนสุภาษิตที่บอกว่า ทุกโขภาเลหิสังวาโห เอาละ ฉันอโหสิกรรม เลิกแล้วต่อกันนะเจ้าลิงอันธพาล ทางไกลทางมัน เป็นไปตามหนทางแห่งกรรมก็แล้วกัน ฉันอโหสิให้แกถือว่าหมดกรรมกันณบัดนี้ จากนั้นนกขมิ้นก็รีบบินหนีหายเข้าป่าไปอย่างรวดเร็วเพื่อไปพยายามสร้างรังใหม่ณต้นไม้ต้นใหม่ที่ปลอดภัยและสงบกว่าเดิม นกขมิ้นใช้ชีวิตอิสระเสรีมีเมตตาอยู่ร่วมกับธรรมชาติอย่างสมดุลในที่สุดและมีสุขจนสิ้นอายุไขโดยไม่สนใจว่าตัวเองนั้นได้ฉายาว่า นกขมิ้นเหลืองอ่อนข้ามไหนนอนนั่นทั้งที่แท้จริงแล้วนกขมิ้นนั้นก็มีรังของเขาเป็นของตนเองที่ไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับใครไม่ทำร้ายใคร และเขาก็ถึงได้มีสุขอย่างพอเพียงตามอายุไข และไม่สนใจลิงอันธพาลตัวนั้นอีกเลยว่าจะประสบชะตากรรมอย่างไร ท่านผู้ฟังคะ คติธรรมมากมายที่ได้จากละครนกขมิ้นกับลิงอันธพาลกับดิฉันตรีเนตร สุริยันจันทรา 089 200 1984 ในวันนี้ก็จบลงด้วยเงื่อนไขแห่งเวลาเพื่อพบกันใหม่คราวหน้าที่นี่เวลาเดียวกัน ด้วยจิตใจที่เป็นสุขยิ่งกว่าเดิมพร้อมความมีสติหนักแน่นไม่ประมาท และก็เชื่อในสิ่งที่มีเหตุผลพิสูจน์ได้โดยเฉพาะเรื่องกฎแห่งกรรมวันนี้ ดิฉันตรีเนตรขอให้ท่านผู้ฟังมีความสุข และผ่อนคลายด้วยเพลงสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมและพบกันคราวหน้านะคะสวัสดีค่ะ
วัตติ โลโก สัตว์โลก ย่อมเป็น ไปตามกรรม บุญนำได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ได้พบพุทธศาสนา ได้พบธรรม องค์พระสัมมา สอนให้รู้ว่า ทำกรรมชั่วดีมีผล ว่าทำกรรมดีได้ดี ทำกรรมชั่วย่อมมี ผลชั่วตามติดตน สอนให้เชื่อกรรม กรรมดีกรรมชั่วช่วยดล ชี้ทางเดินของคน ให้ว่ายวนพ้นกรรม ทำดี ได้ไปสวรรค์ ทำชั่วนั้น ตกนรกมืดดำ มนุษย์เอ๋ยหยุดทำบาปกรรม จงมุ่งมั่นทำแต่กรรมดีๆ กรรมุนา